สวัสดีครับสวัสดีท่านนะครับแหมโอ้โหวันนี้เรามีจอเยอะแยะไปหมดเลย
สวัสดีค่ะ นี่ วันนี้ก็คือเป็นวันอังคารที่
นะครับ
สิบสาม กุมภาพรุ่งนี้ก็คือเป็นวันวาเลนไทน์แล้วนะคะนี
ว้าวนะครับ
่
ก็อ่าวันนี้ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับวาเลนไทน์มาเดี๋ยวพรุ่งนี้
ค่ะ อ้าวไม่ได้มี
พรุ่งนี้จะมีความรู้เกี่ยวกับวาเลนไทน์มาให้ฟังกันแบบสนุกเลยว่า
<laughs> ใช่ ค่ะ อ่า
วาเลนไทน์มีที่มาที่ไปยังไงเขามีมากี่ปีแล้วนะครับแล้วเขามอบอะไรกันนะแต่วันนี้เรามา
ค่ะ เออตำนานตำนานใช่ ค่ะ
พูดถึงเรื่องการบำรุงผิวบำรุงความสวยของสาวๆกันนะครับแล้วก็มาบอกโปรโมชั่นดีๆที่จะเกิดขึ้นในวันที่
สำหรับผู้หญิง อื ม ค่ะ
สิบสาม สิบสี่ สิบห้าใช่ไหมครับ
มีแค่สามวันเท่านั้น
มีแค่สามวันครับอ่ะเราไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับสำหรับคนที่มาดูคลิปนี้นะครับผมอยากจะอธิบายถึงสินค้าตัวหนึ่งที่มีประโยชน์ด้านผิวพรรณที่สุดแล้วก็เป็น
อืม ค่ะ ค่ะ
best seller ด้านผิวของเรานะครับตลอดระยะเวลาประมาณสี่ปี
นั่นคือ ค่ะ
นั่นคือ U-Skin นั่นเองครับมาตัวนี้เลยนะครับ U-Skin อ่ะเดี๋ยวผมเอารูปขึ้นให้ดูนิดนึงนะครับรูปใหญ่ของเขา
นี่เลยตัวนี้ตึ๊ กๆอ่ะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาหัวข้อกับ ทานอะไรแล้วแบบว่าสวยไวเวอร์อย่างมีเวทมนต์นะคะ
อ่า
วันนี้เราก็จะแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆ ยูสกินของเราที่เป็น best seller สำหรับผู้หญิงที่ต้องการผิวสวยใสออร่าจากภายในสุขภาพแข็งแรงจากภายในผิวก็เลยแบบว่ากระจ่างใส
ครับ U-Skin เนี่ยนะครับเป็นอาหารผิวที่เรามีแนวคิดว่านอกจากการบำรุงผิวด้านทางทาครีม
นี่ ค่ะ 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 อืม
นะครับหรือกินอาหารเสริมต่างๆที่เป็นวิตามินเม็ดสังเคราะห์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะมันมีวิธีการไหนที่ทำให้ผิวเราดียั่งยืนไหมแบบระยะยาวแล้วก็ เกี่ยวกับ การฟื้นฟูผิวจากภายในนะครับก็ไปดูงานที่ญี่ปุ่นมา
ค่ะ อืม
ญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีงานหนึ่งที่เขาเรียกว่าการบูสต์ผิวที่เขาเรียกว่า Synergy คือการทานอาหารเข้าไปเพื่อให้ได้ประโยชน์เกี่ยวกับผิวในการฟื้นฟูนะครับ
Synergy ค่ะ
แล้วก็ตัวเนี้ยต้องบอกว่าตอนที่ไปทำก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าตอนนั้นไปดูงานที่เกี่ยวกับหน่อไม้ฝรั่ง
อืม อา
นะครับแล้วก็ไปเจอตัวนี้มาเขาบอกว่าการทานคอลลาเจนซึ่งตอนนั้นคอลลาเจนฮิตมากเลยคุณเกศ
อ้อเออกำลังฮิตมากค่ะ
คอลลาเจนนะครับแล้วก็ตัวเกี่ยวกับโปรตีนถั่วเหลืองแล้วก็ตัวหน่อไม้ฝรั่งเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
การทานสามสิ่งนี้นะครับมันช่วยให้ผิวเนี่ยฟื้นฟูจากภายในแล้วก็กระจ่างใสโดนแดดแล้วก็ไม่ดำนะครับเป็นเป็นมันเป็นนวัตกรรมของญี่ปุ่น
อื มอืม ใช่ค่ะ
ซึ่งซึ่งก็ขายดีมากต้องบอกว่าในญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกเขาเขาเขาบอกกันว่าไอ้ตัวเนี้ยทานแล้วผิวเหมือนเจ้าหญิงหิมะ
อา
นะครับ
ก็คือขาวกระจ่างใสนะคะ
อ่ะผมเอารูปขึ้นอีกรีหนึ่งก็ได้ครับ นะครับ
ก็คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้
อ่ะขาวสวยใสประมาณนี้นะครับแล้วก็ไอ้ที่ที่สำคัญสุดคือออร่าขึ้น
ค่ะ อา
โดนแดดไม่ดำนะโกล
เออ อันนี้เหมือนลูกค้าบอกว่าอะไรนะ ผิวคล้ำหายไว โดนแดดไม่ดำ ผิวคล้ำหายไวต้องทานยูสกิน
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้คือชัดถ้าใครทานอยู่แล้วนะครับวันนี้เป็นวันที่ท่านมีโอกาสสั่งซื้อยูสกิน
เออ ค่ะ ค่ะ
ได้แบบว่าดีที่สุดเลยสำหรับใครที่ยังไม่เคยสั่งซื้อวันนี้ก็เป็นวันที่น่าสนใจมากๆนะครับอ่ะยูสกินนะครับทานยังไงใช่ไหมครับยูสกินเป็นวิธีทานที่ง่ายครับ
ค่ะ ค่ะ
ท้องว่าง
ท้องว่าง
ท้องว่างก็ทานได้เลยนะครับทาน
อา ก็ตื่นมาทานได้เลยว่างั้นค่ะ
ทานเรื่อยๆเนี่ยสังเกตตัวเองประมาณเจ็ดวัน
ค่ะ
นะครับเจ็ดวันเนี่ยร่างกายของคุณก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องผิวนะครับในอาหารผิวเนี่ยเป็นสูตรเฉพาะที่มาจากญี่ปุ่นนะครับของคนไทยเนี่ยเราเพิ่มตัวบีทรูทเข้าไปเพื่อให้มันผิวเป็นอมชมพู
เออค่ะ อืม อมชมพูขึ้น อ๋อเหมือนบีตรูทใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็ปรับ
อืม
ปรับระบบเลือดลม
อาค่ะ
อ่าประมาณนี้นั่นคือยูสกินนะครับ
ค่ะยูสกิน
ยูสกินก็เป็นพูดง่ายๆถ้าเกิดในภาษาของคนไทยก็เรียกคอลลาเจนผสมเสร็จ
อา พร้อมพร้อมดื่ม
คือคือคือมันคือคอลลาเจนที่ผสมกับโปรตีนแล้วผสมกับทางสารอาหารจากผักแล้ว
ค่ะ อา
คือการทานคอลลาเจนให้ผิวมันดีเนี่ยนะครับแต่เอาเรื่องผิวก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องมีโปรตีนถ้าไม่มีโปรตีนผิวมันจะไม่มา
อ๋อมัน
นะครับ
มันเหมือนสร้างความยืดหยุ่นสร้างความกระชับให้ผิวค่ะ
ใช่เพราะงั้นคนญี่ปุ่นก็เลยพยายามเอาเอารวมไว้ทีเดียวเลยนะครับให้มันให้มันจบ
อืมให้ผิวแข็งแรง ค่ะ
ในทีเดียวอันเนี้ยปกตินะครับตัวยูสกินเนี่ยนะครับมันจะอยู่ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับใครเคยทานก็จะรู้อยู่แล้วว่าหนึ่งกระปุกทานได้ประมาณหนึ่งเดือน
นี่ หนึ่ง เดือน
อ่าหนึ่งเดือนนะครับอันนี้
ก็คือวันนี้มีโพรโมชันสำหรับผู้หญิงเรา
วันนี้ก็จะมีโปรโมชั่นสำหรับคนที่
ดูไลฟ์
ดูไลฟ์คุณเกศคิดว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยอะไรที่ทำให้ผู้หญิงดูสวย
อา ผิวด
หนึ่งผิวีดีสอง
ผ หุ่นดี
คือจริงๆอ่ะผิวผิวดีกับหุ่นดีถ้าเราทำสองอย่างนี้ได้ดี
<chuckles> ค่ะ ใช่
คุณจะกลายเป็นผู้หญิงที่ดูสวยทันที
เออ ใช่
ถูกไหมครับอ่ะ
บางคนที่หุ่น โอ้โฮ แบบดีมาก แล้วก็ โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยจัดโปรโมชั่นสำหรับผู้หญิงนะครับนั่นคือตัวยูสกินที่หลายคนก็รู้อยู่แล้วว่าอันเนี้ยมันเป็นตัว boost ผิว
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
นะครับอ่ะแล้วก็ลีนเนี่ยเป็นตัว boost หุ่น
อา บูสต์
เป็นตัว boost หุ่นนะครับ
บูสต์ผิวกับ บูสต์ หุ่นเออ
คือเรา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 เลยจัดชุดที่เรียกว่าสมบูรณ์สุดนะครับนั่นก็คืออ่าอยากให้ทุกคนอ่ะได้ทั้งหุ่นดีแล้วก็ผิวดี
ค่ะ อา ผิว ผิวดีเออ
หรือผิวดีแล้วก็หุ่นดีอ่ะแล้วแต่เลยเนี้ยนะครับก็เลยจัดชุดที่คุ้มค่าสุดนั่นคือยูสกินสองกระปุก
ผิวดีและหุ่นดี ค่ะ สอง กระปุก
อ่าคุณซื้อแค่นี้คุณซื้อแค่นี้คุณเกศถือ
อาสองกระปุก นี่เลย
คุณซื้อแค่นี้สองกระปุกอ่ากระปุกละ หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับสองกระปุกก็
พันสองร้อยบาทค่ะ
สองพันสี่ร้อย
อืม
คุณซื้อแค่นี้พอคุณจ่ายแค่นี้พอเดี๋ยวผมแถมสองตัวนี้ให้
แค่นี้ ค่ะ โอ้
เดี๋ยวผมแถมสองตัวนี้ให้
นี่เลย กระปุกใหญ่
นะครับ
ๆ แถมไปเลย
เดี๋ยวแถมแถมโปรตีนลีนให้อีกสองกระปุก
ค่ะ
จำกัดสิบสิทธิ์
สิบสิทธิ์เท่านั้น
นะจำกัดสิบสิทธิ์นะครับจำกัดสิบสิทธิ์
อา เฉพาะคนดูไลฟ์
ครับ
ค่ะ
ก็แล้วยังไม่พอแถมขิงเขาค้ออีกสองซอง
ค่ะ โอ้ แถมเพิ่ม
อ่ะเป็นของขวัญของ
อา
คนเพชรบูรณ์
ก็คือว่า
ขิงเขาค้อไม่ไม่มีไม่มีเอามา
ซื้อ ยูสกิน สอง กระปุก แถมลีนอีก สอง กระปุก และแถมขิงเขาค้ออีก สองห่อ
ก็คือซื้อสองแถมสี่
ได้เลย
จำกัดสิบสิทธิ์นะครับอันนี้เป็นชุดที่แบบเพื่อวาเลนไทน์เลยเพื่อให้สาวๆเนี่ยสวยทั้งหุ่นดีผิวดีเลยนะครับก็
ค่ะ โอ้โฮ อาครบ ๆค่ะ
ใครเป็น big fan ยูสกินอยู่แล้วเนี่ยจะได้พลาดเฉียวนะครับก็สามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ
ยูสกินสองกระปุกแถมลีน
อืม
แล้วก็แถมขิงเขาค้ออ่ะอันนี้คือชุดหลักของวาเลนไทน์ปีนี้สิบสาม
อืม ค่ะ ค่ะ
สิบสี่ สิบห้า
สิบห้าอืม
ใครอยากได้ชุดหุ่นดีผิวดีผิวดีหุ่นดีเรียกสลับกันก็ได้ไม่เป็นไรนะครับคุณจ่าย
ค่ะ อะ
สองพันสี่ร้อย บาท
ค่ะ
คุณก็ได้ทั้งชุดไปเลยนะครับประมาณนี้
นี่เลยครบ ๆ ๆ นี่เลย
อ่า
ยังไม่พอ
ต่อมา ต่อมา
ค่ะ
มีอีกอันหนึ่งที่อยากจะจัดไว้ให้สำหรับคนที่อยากสั่งซื้อในช่วง
ค่ะ ก็คือ ค่ะ
วาเลนไทน์
ก็คือ
แน่นอนวาเลนไทน์คือวันที่เป็นวันแห่ง
แห่งความรักอะ
คู่คู่
อ๋อ จับคู่กับคู่
คนมีคู่
คนมีคู่
คนคนมีคู่คนแต่ว่าคนไม่มีคู่ก็สั่งได้นะ
อา ไม่มีคู่ เรารีบทาน เดี๋ยวเราจะได้คู่
อ่ะ
ดี <chuckles>
อันนี้จัดให้พิเศษเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่บอกว่าเออไหนๆก็มามาทั้ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผิวมาทั้งหุ่นแล้วเอ้มีผักมีจัดโปรผักไหม
อา มี
อ่ะผมจัดโปรผักให้เหมือนกันนะครับก็คือคู่ละเก้าร้อยเก้าสิบบาท
ค่ะ อืม เลือกได้
อ่ะเลือกเลือกได้เลยมันจะมีหลายอย่างเลยครับก็คือมีหน่อไม้ฝรั่งมีบรอกโคลีมี
ค่ะ มี ค่ะ
celery มี kale
มีผักโขม
นะครับมีผักโขมสวยงามมาก
เออ
คือคู่ละคู่ละเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับเก้าร้อยเก้าสิบบาทคุณก็สามารถจัดเป็นคู่ได้
ใช่ ได้เลย
เอาคู่เหมือนก็ได้
ค่ะ
คู่ไม่เหมือนก็ได้นะครับแต่
ก็ได้อ๋อแล้วแต่
แต่ว่าคู่หนึ่งเนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับอันนี้ก็
เออ คุ้มคุ้มมาก
จะมีสองโปรโมชั่นนะครับที่จัดไว้ให้นะครับนั่นคือชุดใหญ่
ค่ะ ค่ะ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
อ่าชุดใหญ่ชุดนี้ชุดนี้หมดนี่เลยเนี่ยนะครับจากราคาประมาณ
ผิว
ห้าพัน กว่าบาทเนี่ย
ค่ะ
จ่าย สองพันสี่ร้อย ได้ทั้งผิวได้ทั้งหุ่น
ได้หมดเลย
นะใครกำลังต้องการดูแลทั้งผิวและหุ่นไปพร้อมๆกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าถ้ามีคนถามว่าผสมได้ไหมผสมได้นะครับผสมทานกันทีเดียวได้อร่อยด้วยนะ
ได้เลย ค่ะ
ก็ อ่าแต่สำหรับอ่าคนที่ต้องการสั่งซื้อเฉพาะผัก
เก้าสี่
หรือสั่งชุดนี้ก็สั่งชุดผักเพิ่มก็ได้
อ่าได้
อันนี้เก้าร้อยเก้าสิบบาทมีเคล
คุ้ม ค่ะเลือกได้
มีบรอกโคลีมี celery ใครต้องการเกี่ยวกับสิวกับ
ค่ะ
celery ใครต้องการเกี่ยวกับผิวเพิ่มก็หน่อไม้ฝรั่งอ่าใครต้องการเกี่ยวกับอ่า
อ่า ฝรั่งอ่ะ
อ่าเขาเรียกอะไรนะอ่ากระดูกเลือดเล็บอะไรพวกนี้นะครับก็เคลนะครับใครต้องการผักโขม
อ่าอ่าอ่าก็เคลค่ะ แบบป๊อปอายก็มี
ใครกินคีโตนก็เคลคู่ผักโขมอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ได้เลย
ก็ง่ายๆวันนี้เรามาประชาสัมพันธ์โปรโมชั่นนะครับที่มีสองชุด
ค่ะ ใช่ให้ ดีๆกับคุณลูกค้าที่น่ารัก
ก็วันหนึ่งนะครับอันนี้เป็นโปรที่ค่อนข้าง
ค่ะ
แรงแล้วก็ดีมากวัน
แรงมาก
หนึ่งวันเนี่ยจำกัดสิบ
อืม
สิบ
สิบสี่เท่านั้น
นะครับ สิบนะครับอ่ะ ประมาณนี้เลยนะครับก็มีเพิ่มเติมไหมครับเรารวดเร็ววันนี้
ค่ะ อ่ะ อันนี้ก็คือเราก็เรียบร้อยแล้วมีโปรโมชั่นอันนี้แค่สามวันเท่านั้นนะคะ
อืม
สำหรับคนดูไลฟ์นี้ก็คือจะมีแบบขิงเขาค้อแถมให้อีกสองห่อเนาะ ฉะนั้นเนี่ยค่ะ รีบช็อปด่วนคุ้มมากๆ เพราะว่าตอนนี้โปรโมชั่นหุ่นดีผิวดีมันไม่ได้มีแบบดีขนาดนี้ แล้วก็ผักกระปุกเนี่ยเลือกได้ตามใจคุณเนี่ยอีกสองกระปุกเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ฉะนั้นวันนี้เราก็จะจบกันแค่นี้
แล้วก็พรุ่งนี้นะครับ
ตำนาน
ตำนานวาเลนไทน์เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอย่างสนุกสนานเลยนะครับวันนี้สวัสดีครับ
เออ ค่ะ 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 พบกันพรุ่งนี้ค่ะ วาเลนไทน์